ลาบไก่งวงเนาะ ลาบไก่งวง อันนี้ต้มไก่งวง สะเดา ไก่งวง สั่งปิ้งอยู่เนาะ ปิ้ง อืม นี่ปิ้งไก่งวง มื้อนี้มากินไก่งวงเนาะ กินไก่งวง มีผักสะเดา มีบักพริกเนาะ บักพริก บักเผ็ดเนาะ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ นี่ลาบไก่งวงเนาะ อยู่แถวห้องไก่แก้วเนาะ ห้องไก่แก้ว ร้านดังเนาะ ร้านดังแซ่บ นี่ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ ปิ้ง โอเคเนาะ เดี๋ยวเรากินกันเลยเนาะ รับประทานกันเลยเนาะ มีบักพริก บักเผ็ด มีไอ้สะเดา มีใบชะพลูเนาะ หลายอย่างหลายอย่าง ก็มีแจ่ว นี่เขาเอิ้นแจ่วตับเนาะ อยู่ลาวเขาเอิ้นแจ่วตับเนาะ โอเคเนาะ เดี๋ยวเรากินกันเลยเนาะ โอเคเนาะ รับประทานกันเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินข้าวนำกันเด้อ มาเด้อ นี่เนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ไก่ ไก่งวง ไก่งวง ลาบไก่งวง เอาเด้อ อืม ตามด้วยของกินเนาะ อืม อันนี้ปิ้งเนาะ ปิ้งไก่งวง ข้าวไก่น้อยเนาะ ข้าวเหนียวข้าวไก่น้อยเด้ ข้าวไก่น้อยเนาะ ข้าวไก่น้อยเด้อนี่ ต้ม แจ่วตับ คำใหญ่ๆเนาะไก่งวง กะปิ บักเผ็ด
ไปแล้วอาจารย์โต้มันมืดไปมา
แจ่วตับ หัว <laughs> ตำแจ่วตับเนาะ จานที่สองเนาะไก่งวงเนาะจานที่สองเนาะ เบิดไปแล้วชุดเบิดไปชุดหนึ่งแล้วเนาะ อีกชุดหนึ่ง นี่ อันนี้ต้ม อันนี้แกง อีกชุดหนึ่งเนาะ ไก่งวงเลยเนี่ยไก่งวง คำใหญ่ๆเนาะนี่
เป็นอย่างบ่บ่เป็นอย่างใครเนี่ย
คำใหญ่ๆ
เอาไปจะนั่งลังไว้กันใคร
เผ็ดเนาะ เนาะเบิดแล้วเนาะ เนาะราคาเนาะ แสนสามสิบแปดพันเนาะ แสนสามสิบแปดพันเนาะ ก็บ่แพงเนาะ เนี่ยราคาเนาะลาบเนาะ ลาบสามสิบห้าเนาะ สองจานเนาะสองจานเจ็ดสิบพันเนาะ แล้วก็มีแกงเนาะ แกง ถ้วยละสิบพัน สองถ้วยเนาะ มีปิ้งเนาะ ปิ้งสามสิบพันเนาะนี่มาเป็นเซ็ตดอนราคาเนี่ยแหละแสนสามสิบแปดพันกีบโอเคเนาะ โอเคเนาะผู้ใดมักคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจกันเนาะโอเคเนาะสำบายดี